โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่ผมซีเข็ดนะครับทุกคนโอเคครับตอนนี้เซิร์ฟก็เปิดไปที่เรียบร้อยครับทุกคนตอนนี้เป็นเวลา4 ทุ่มนะครับทุกคนเซิร์ฟยังโคตร ping อยู่เลยทุกคนผมกดอะไรแบบแม่ง delay เป็น10 วิ โอเคครับวันนี้ผมจะมาโชว์ความสามารถของตัวซากุระ และมิกุ <laughs> อย่างนึกนาน ถือว่าเป็นตัวเก่งระดับหนึ่งนะครับมี buff อมตะแล้วก็มีทะลุอมตะด้วยนะครับทุกคน สูงสุดถ้าเป็นร่าง hyper เป็น 3,300%นะครับทุกคนเปลี่ยนสภาพฝั่งศัตรูด้วยแล้วผมพาไปทดลอง skill กันในคลิปนี้ เรียกตัว อุ้ยตัวถือว่า9 วิถือว่าเรียกไวนะครับทุกคนโอเคครับแล้วผมพาไปดู skill ถ้ามันโหลดนานหน่อยขออภัยนะครับทุกคน หมุนติ้วติ้วแล้วผมพาสุ่มแสงมืดด้วยมันจะแจกแสงมืด1ตัวนะครับทุกคนแล้วก็จะมีตู้ไอ้แสงมืดที่มีโอกาสได้นะครับแล้วก็สุ่มไปมันจะมีมายากลมีไว้ แล้วก็มีตัวอะไรตัวนึงผมจำไม่ได้เหมือนกันสายว่องไวมันจะเป็นแต่ละสายให้สุ่มเลยนะครับทุกคนโคตรดี โอเคครับผมถ้ามีเสียงคุกคักขอคักขออภัยนะครับทุกคนเพราะเครื่องผมแม่งคุกคักไงไม่มีไมค์เว้ยเพื่อนๆผมอัดแบบไมค์ตัวเครื่องนะครับ มาดูความโหดของ ซากุระมิกุของผมดีกว่า ถ้า skill มันโหดนี่มันเอาเรื่องนะผมบอกเลย ผมใส่เกียร์เป็นไอ้นี่กระทามนต์ดำเสื้อคริสต์มาสแล้วก็เต้าน้ำเต้านะครับทุกคนเป็นเหล้าลงเตรียมนั่นเอง อุ้ย buff อมตะหน้าป้อม buff หน้าป้อม หู เชดโด skill โคตรกว้างเมื่อกี้ อุ้ย skill มันกว้างมาก อุ้ย มันเปลี่ยนมีทั้ง damage ทั้งเปลี่ยนสภาพโคตรโกงนะผมบอกเลย เป็นตัวฟรีที่โคตรเอาเรื่อง เหมือนมันแจกทำถึง P100 max ได้เลยนะครับทุกคน โอเคครับตอนนี้ตัวซากุระมิกุก็ถือว่าแบบ ใช้งานดีเลยครับทุกคนแม่งตัวโคตรดี ใครไม่มีผมบอกเลยพลาดใครไม่สร้างรอบนี้นะครับทุกคน โอ้โหแล้วความสามารถ hyper ดีด้วยนะเรียกเพื่อนออกมาเพิ่มอีกหนึ่งตัว ว้าวผมและถูกใจ ผมจะทำ P100 max นะครับทุกคนเอ้ยเหมือนมันจะทำได้อยู่แล้วนี่ เราดูก่อนนะครับว่ามันทำขึ้น9ดาวมันใช้ไอหินกี่อันนะครับทุกคนโอเคครับตอนนี้เพิ่มโอกาสคู่เทพเป็นเซลลี่เด็กฝึกหัดนะครับทุกคนเป็นคล้ายๆแบบ damage เหมือนบาวล็อกเลยนะครับทุกคน skill ทุก skill นะ ถ้าผมได้มาก็แบบจะแจ้งเกิดเหมือนแบบเป็นบาวล็อก V2 หรือเปล่าไอ้ตัวเนี้ย มาครับผม16ไป ผมจะได้เกิดหรือเปล่า แต่ตอนนี้เซิร์ฟมัน ping หน่อยนะครับทุกคน ปึ๊บทหารยามไหมมาไหมวะเนี่ย อีกรอบอีกรอบ ผมว่ามาชัวร์ผมอยากได้นะครับตัวนี้แม่งดูโหดอันตราย อันนี้ลองผมได้ไว้มานะครับได้สุ่มใช้ตั๋ว10ใบ50นะฮะได้ไว้มาทุกคน ก็ถือว่า ดีอยู่แต่มันก็มีให้สุ่มฟรีแต่จะโอกาสได้หรือเปล่าก็ไม่มีแต่ที่จริงนะครับไอตัวใหม่ผมยังไม่มาดีกว่า รอบสุดท้าย5ใบของผม ต้องมาแล้วไหมครับจังหวะนี้ จะมาไหมจะมาหรือเปล่า ป้าบ ผมว่ามันเชิงไม่ค่อยดีว่ะตอนนี้ มันก็จะมีไอ้สายตู้สายพลังจะมีเบามายากลนะผมอยากได้มากเลยเบามายากลไอ้ตัวสายว่องไวไม่ค่อยดีนะมันเป็นไอ้เนี่ย ไอ้มูลการบินนะครับส่วนสายไหวพริบดีอยู่นะมันมีไอ้ไว้แล้วก็มีพวกดาวินชีแต่ตู้ไฮไลท์ก็คือตู้แสงมืดรวมนั่นเองผมบอกเลยถ้าได้ธาตุมืดโอกาสเกลือสูงมาก มาว่ะทุกคน50ใบผมจะไม่หลับตาแล้วงั้นผมจะลืมตาสว่าง เพื่อรอมันแจ้งเกิดขอเป็นแสงเบาล็อกไป แม่งเอ้ยเซลลี่กันบิน ไม่เป็นไร ถือว่า เกลือนะครับทุกคน แสงมืดผมแม่งไอดีรองแม่งเสือกได้ไว้ไอดีหลักแม่งได้กันวินเซลลี่กากๆเนี่ยนะ โอเคครับผมว่า รอบนี้มันแจกเพชรต้อง700ใช่ไหมผมเห็นแบบกิจกรรมมันแจกเพชร700ดีนะผมเข้าแบบมาทำภารกิจทันนะครับทุกคนในวันแรกก่อน4 ทุ่มนะก็เลยได้ตั๋วตรงนี้มา โอ้โหแจกเยอะแจกกระหน่ำแล้วผมสุ่มได้ถ้าเก็บได้อีก30ใบนะครับทุกคนเราก็สามารถไป สุ่มหาพวกเปา ไมกลได้นะครับทุกคน เสร็จส่วนตัวนี้นะครับผมแนะนำก็ให้ทำปั้นแม็กทุกคน ผมบอกเลยมันน่าจะได้แม็กอยู่แล้วนะครับทุกคนก็ ถ้าใครขยันหน่อยมันก็ทำขึ้นแบบ9ดาวแม็กก็น่าจะตึงผมว่าผมจะทำ9ดาวแม็กนะครับ ทำไมผมต้องได้การบินด้วยนะแสงมืด ตอนนี้เซิร์ฟมัน ping มากครับทุกคน โอเค ไอ้การบินผมมัน ก็เอามาทูๆไถๆได้มั้ง ก็มันจะมี buff อมตะแล้วก็มีตัวหนืดแต่ผมก็คงไม่ใช้ตัวหนืดมันเท่าไหร่นะ โอเคครับ อุ้ยถ้าผมได้ตัวนี้นะอุ้ยมีคนได้ไปแล้ววันหนึ่งคน อือฮือ โอเคครับผม อุ้ย5บี้ว่ะโคตรเยอะ ตอนนี้ผมมีอยู่109บี้ คง ถ้าผมพูดถึงตัวนี้ผมให้คะแนนมันนะครับ ก็ให้มัน ผมให้มัน9เลย เอาเด้ ผมว่ามันโหดนะ เป็นตัวฟรีที่โคตรโหด แล้วผมขอลองไปดูด่านอีกด่านหนึ่งนะครับ ทุกคนดูว่า skill มันจะ กว้างหรือเปล่า ID ร้องได้ไว้ยังเกิดนะครับ แต่ ID หลักต้องได้การบินมาเนี่ยทำอะไรได้ไหมเนี่ย แต่เอาจริงอยากได้ไอ้ตัวใหม่มากกว่า ไอ้เซรีตัวใหม่แม่งโคตรเท่ ตอนแรกผมนึกว่ามันเป็นตัวบินด้วยนะครับทุกคน แต่ตอนนี้เซิร์ฟมัน ping ไปหน่อยนะฮะ เซิร์ฟ ping เซิร์ฟ ping โอเค ไปครับจังหวะนี้ ดูว่า skill มันจะกว้างหรือเปล่าครับทุกคน แต่เมื่อกี้ตูผมตอนแรกแม่งโคตรกว้างเลยนะ เดี๋ยวรอศัตรูเรียกตัวมาแถม <laughs> เสียงเนอแถมแร่ใช้น้อยนะครับ ใช้แค่1,000เดียวนะครับรู้ก็ร่างสีฟ้าแม่งเมื่อกี้เสียงผมเป็นอะไรวะ ถ้าเป็นร่าง hyper อาจจะลดมา900ไหมไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกคน อุ้ย แต่มันยังเป็นเวล140อยู่ไง แม่งตายหมดเกลี้ยง ทำไมผมใช้ตอนแรกมันดูกว้างไปตอนหลังแม่งดูไม่กว้างวะ มันไม่ข้ามเหรอ อุ้ยกว้างอยู่ แต่ damage เบานิดนึง โอเคครับ แม่งเวล140ผ่านอันนี้ไม่ไหวนะ ก็ตัวฟรีก็ถือว่าแบบใช้ได้อยู่นะครับทุกคนเป็นธาตุไฟ damage ไฟเลยครับทุกคนก็แนะนำให้หามากันเยอะครับทุกคนก็ทำเป็น P100 max กันเลยแล้วผมขอดูก่อนถ้า9ดาวมันใช้วัตถุดิบไม่เยอะเราก็จะทำเป็น9ดาว max กันนะครับทุกคนแนะนำให้ทำเป็น9ดาว max นะ ผมขอดูมันใช้วัตถุดิบ9ดาวเยอะไหมถ้ามันใช้แบบไอ้เตลี่โอ้โห ใช้50คือต้องเก็บยาวนะครับทุกคนถ้าจะทำแบบ ถ้าทำ9ดาว max แต่ไม่เป็นไรครับทุกคนก็ฟาร์มไปเรื่อยแล้วกันผมว่าผมอยากทำเหมือนกันนะแต่น่าจะเป็นปีแล้วมั้งเนี่ย โอเคครับผมใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับทุกคนเซิร์ฟนี้อาจจะหงุดหงิดนิดหน่อยครับเซิร์ฟตอนนี้แม่ง ping ชิบหายแล้วฮะ โอเคครับผมบ๊ายบายครับ อย่าลืมกินข้าวมันไก่นะครับ